สวัสดีครับ พบกับผมช่อง แม็กกี้ ชาแนล นะครับ วันนี้เราจะกินพิซซ่ากันนะครับ กินพิซซ่าที่ร้านพิซซ่าเลยนะครับ พิซซ่าเดอะพิซซ่านครสวรรค์นะครับ เขาให้นั่งกินได้ เพราะว่าไม่ใช่พื้นที่สีแดง เราจะมากินกันเลยครับพิซซ่า อันนี้ผมสั่งไซส์ M ไปนะครับ แต่เขามีโปรเป็นไซส์ L นี่พิซซ่า แล้วก็มีไก่ ไก่ครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แล้วก็มีไก่นี่ นี่ครับ วันนี้ผมมา2คนนะครับ มากับช่องโมมากินชาแนลนะครับ โมมากินชาแนลนั่งอยู่ฝั่งนู้น โมมากินชาแนลไม่ออกกล้องครับวันนี้ โมมากินชาแนลบอกว่าขอกินอาหารแบบอร่อยอร่อยสักหนึ่งวันนะคะ ที่ไม่มีกล้องนะคะ อะไรนี้นะคะ ยิ้มอะไรคะคุณโม เราจะมาทานกันเลยนะครับ คุณโมเชิญครับ ทานเลย ไม่ต้องรอ เพราะว่าผมจะถ่ายแบบเรียวๆครับ นี่ นี่พิซซ่า นี่ ร้อนๆ เราจะตักให้คุณโมนะครับ คุณโมไป
ดีใจจัง
เอาเลยกินเลยเถอะ ผมขออนุญาตนี่เลย มือ เรามากินกันเลย
แม็กเขาทำแม็กทำขยับอ่ะ
นี่นะ นี่คุณโมกำลังยกไปแล้ว อันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าค็อกเทล
ซีฟู้ดค็อกเทล
ซีฟู้ดค็อกเทล เพิ่มชีส มีกุ้ง อร่อย อร่อย นานๆกินนะครับ พิซซ่า ผมไม่ได้กิน เพราะราคามันค่อนข้างสูงก็เลยไม่ค่อยได้กินบ่อยเท่าไหร่ ช่วงนี้คุ้มนะครับเนี่ย สั่งไซส์ M แต่ได้ไซส์ L ในราคาไซส์ M เป็นโปรโมชั่นของเขา อร่อย
มีพิซซ่าประกอบด้วยแล้วแม่ประกอบด้วย
พิซซ่าก็จะมี ปูอัดมีกุ้งมี สับปะรด แต่ผมเพิ่มชีสเข้าไป แล้วก็มีแฮม แต่ไอ ไม่มี เขาเรียกอะไรเห็ดผมไม่ใส่เห็ด สามารถเลือกหน้าได้เลือกวัตถุดิบได้ด้วย นี่พิซซ่า น้ำผมสั่งเป็นเหยือกมา
อร่อยมาก
นี่ไก่ ปีกไก่ ปีกไก่บาร์บีคิวใช่ป่าวะ งั้นผมชอบมากครับ ในร้านพิซซ่า อร่อย ผมเคยไปลองทำแล้วไม่เหมือนนะไม่เหมือนของเขา ไม่รู้เขาทำไง ผมชอบกินปีกบดปีกเขาเรียกว่าปีกใช่ไหม ปีก อันนี้เขาเรียกว่า อะไรปีกบนเหรอ เนี่ยไอ้ที่มัน
น้องบน
น่องบนเหรอที่มันอยู่ กิ๊ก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 อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกโคนปีกปะเนี่ยโคนปีกอันเนี้ยปีก อร่อยจริงเนี่ย ฟินฟินฟิน วันนี้ผมลืมเอาขากล้องมาก็เลยเป็นอย่างนี้ ตั้งไว้เฉยๆพิงไว้กับแก้วน้ำ มากินพิซซ่ากันอีก นี่จะหมดแล้วเนี่ย ไม่แน่นะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย และคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตาม คลิปน้องใหม่นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ไปแล้วจ้า